โอ้ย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 หมดเนี่ยแหละ
เออ เออเออ เออ
อยู่ไอ้โม
มามาสวยสวย
อยู่
กล้องไหนกล้องดักกล้องดักกล้องดักเห็นไหมนะ
ลงมาข้างล่างแล้ว มีใครอยู่
ไม่ไม่มีสูตรด้วยนะ
มันน่าจะใช้อันตราอินสติง
お前はもう死んでいる。何？
ขับรถหนีกูไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูเบื่อไอ้เหี้ยอะไรจับมึง
เฮ้ยกูกำลังขึ้นไปกูกำลังขึ้นไปกูกำลังไป โอ้โควิด
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยมันบอกไอ้เหี้ยโควิดไอ้ อย่าเข้ามาใกล้ไอ้เหี้ยโควิด ไอ้สัตว์กูเป็นโควิดตอนไหนเนี่ย อ๋อค้างคาวอ๋อค้างคาว อะไรอ่ะโควิดคนนี้อุตส่าห์ไล่จุ๊บให้โอ้โหให้จุ๊บยังไม่มีใครเอาเลย
ไอ้ยู สวย
ตีตายซะ
เป็นไงแพ้โควิดให้ มิโนโตโรอิกาซูโยกุโยโต
คุณอาจิบานะ ทำไมถึงเอาแต่ดูล่ะครับ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ คุณอาจิบานะ
ไม่มันตีแบบเบียร์จัด ตีมาสิ
ยังไม่เข้าระยะจู่โจม ยังเข้ายังไม่เข้าระยะจู่โจม ยังเข้ายังไม่เข้าระยะจู่โจม ยังไม่เข้าระยะจู่โจม ระบบตำแหน่ง
มีคนมีคนแว้นนะครับ
เอา
บอกใครแต่มีคนแว้นขึ้นไปนะครับผมบอก
ใจตัวเอง
แต่นั้นแหละ อะไรของมันวะ
ฮะ
แม่งแว้นขึ้นไป มันก็เดินข้ามประตูมานะ
ตาเด็กเกิดแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันเช็คกูจังวะไอ้เหี้ย
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
ฮะ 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 อะไรอ่ะ เมื่อกี้กูเห็นอะไรอีก
กูมึงทำไปทำเหี้ยอะไร
นอนดีกว่าเว้ย
เอ้ย